สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน งานนี้ทางพี้สิตำหมากหุ่งอีกแล้วพี่น้อง ลูกสะใภ้จัดการอีกแล้ว
เดี๋ยวไปเก็บผักเกษตร
สบายดี
สบายดีพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บผักเกษตร
โดย เป็นอีหยังแหละปากในวันนี้
อ้าอยู่เลยปากตัวนอกกินบ่เซา
บ่แม่น
หมากหุ่งเป็นตาสิขมเนาะตุ้ย
ยำมื้อละ
บ่ บ่ บ่ขม บ่ขม
บ่ขม
โอ้ โอ้ยแม่
โทรศัพท์
ของเจ้าของเนี่ย หน่วยตกจอบเนี่ย
ตำหมากหุ่ง
อยากขมอยู่
เอาข้าวบ่กินนำดอก ข้อยอิ่มแล้ว
เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งผักเกษตร ลงหนองก่อนบัด
ข้อยกินอยู่เฮือนป้าอ้นมา เฮือนนั่นน่ะ นำตอนมาน่ะ เป็นเรือตำ
ตำหลาย
ข้าวปุ้นพร้อม
ก็ถามก็คือมันตำกิน
ลวกอันนั้นพร้อม
ตำบักแตง
บ่เห็นข้าวแล้วเฮานอน
ตำแตงมาแต่ไส
ตำมาเฮามานี่ล่ะแม่ เอาไปฝากเงินซื้อ
ตำบักแตงโขก
ที่ไวแท้
คือสิบ่ได้ตำ
ตำนะ
เออ โขกเฮายังขวบอยู่กับที่อยู่
มันว่ามันอยากตำซั่วมา
คือบ่เฮาบ่ ลองหัวจมมันกว่า
ไปอันนั้นกันเดี๋ยวนิดหน่อยอีกกับแม่
ติแต่บ่เว้า เรากินบ่ได้อีซื่อเนี่ย เราเจ็บแข้วเรา นี่แต่เราบ่เอ่ย เพราะว่าเราก็อยากนะ
ไอ้ตีบักโชค บักออโต้ บ่หรือบักโม เออ ถ้าละโมก็จะให้ เออ ถ้าออโต้ก็จะให้ ไปเก็บผักเกษตรอีก ตำแบบ
แบบเหี่ยวๆ
แล้วมีกระปุน
เอายำกัน อยากตัก
มันเหี่ยวโดน
มันเหี่ยวแล้ว มันกำลังสิเหี่ยว
น้องเอาให้น้องแม่ เดี๋ยว
เมื่อน้ำเอาใส่น้ำไว้
ให้น้อง ให้ออโต้
กกอันนั้นกกมะข้อแล้วไก่กอละไม้แม่ ถ้าจะเดาจะว่ากกหยัง
กกมะข้อ
พี่น้อง บัดนี้พากันมาเอาอันผักเกษตรเด้อพี่น้องเด้อ แคมทาง เบิ่งดูถูกกะสุกแม่ลงอยู่พี่น้อง เออ มานะโมก็มานี่ นี่ออโต้ก็มานี่ เออ บาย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  มียอดบ่ล่ะตุ้ย คันมันบ่มีก็บ่เอาเฮ้ย เขาเอิ้นผักอีหยังนะ เออ ตุ้ยเฮ็ดหยังน่ะ ตุ้ยเฮ็ดหยัง เออ ตุ้ย หา ตุ้ย หาเลย อันนี้หาเลย เออ หา ตุ้ยเฮ็ดหยัง มีปลาเลยตุ้ยเอ้ย อุ้ย อยากลงพี่น้อง เอาเบิ่ง เบิ่งสิเอาลงเบิ่ง มา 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 เอาผักเกษตร รถก็กายทางไปกายทางมาแนมเบิ่งพี่น้องเขากันนะ เฮ็ดหยังเด้จูนี่เขาจะว่า โมโน หอยโป้ได้อยู่นี่ฮะ ตุ้ยเอ้ย บ่าวตาถ้ำกับเมียกะเขาเจ้ามาฮับเอาเด้อพี่น้องเด้อ ฮับเขาไปเฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์ต่อพี่น้องเอ้ย สาวโซก็คอยพ่อกับแม่พี่น้อง แม่จีดสุกไปสุกมาอยู่ ไปเฮ็ดเวียกอยู่ร้านอาหาร เป็นอันร้านอาหารนี่แหละ เป็นหัวหน้าของอ้ายพี่น้อง อ้ายด่างเนาะพี่น้องเนาะ อยู่สวรรค์พู้นแหละ เป็นหัวหน้าของอ้าย ก็เลยอัน อ้ายก็เลยถามหัวหน้าให้ หัวหน้าลาวมีร้านอาหารเอาคนบ่ เพิ่นว่าเอา เป็นผัวเป็นเมียก็เอา หากแต่ว่ากินอยู่นำเพิ่น แต่ยังบ่ทันได้ฮู้เงินเดือน หากสองผัวเมียซุเพิ่นน่ะเข้าไปเฮ็ดเบิ่ง เข้าไปเฮ็ดก่อนเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้ส่ำใดเนาะพี่น้อง ก็ยังบ่ฮู้จัก มีแต่ว่าถ้าอันเบิ่งนี่แหละ เบิ่งไปนี่แหละ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนสิได้บ่ เพราะว่าบริษัทนี่เพิ่นกะบ่เอาคนแล้วว่าซั่นซะ มีแต่ว่ามีเวียกมีหยังเพิ่นจึงเอิ้นจึงนำ บัดนี้ ถ้าเพิ่นเอิ้นเพิ่นนำ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดตลอดอะนะพี่น้องเอ้ย ย้านว่าเฮ็ดชั่วครั้งชั่วคราวแบบนี้เนาะ คำอ้นก็ถามแล้วเรียบร้อยแล้วว่า เอาคนตลอดบ่ ถ้าคนมาก็ฮับบ่ ฮับ เอา เอาหมด เท่าใดมาก็ฮับ เพิ่นว่า ก็แล้วเพิ่นว่า ฮับอยู่ ฮับไปโรงงานใหม่อยู่ปากซองพี่น้อง ผู้ใดบ่ทัน ผู้ใดบ่ไปก็บ่ได้อันนั้น มาโตก็หลิ้นทรายอยู่พุ้นพี่น้อง กองทรายนี่ค่ะ หมดนำเด็กๆ พี่น้องเอ้ย แปนไปเขาหลิ้นเขาสะเขาหว่านใส่กัน ฝนตกแน่ไหลแน่ เด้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 
มาใส่บ้านเลยได้ปะ โอ้ ตัวละเฮ็ดแรงนะโต พวกขี้ดินใส่หมู พวกหมูทั่วเขาจะหาย
เออ โอ้ แม่แพงลูก รถแดงไปน่ะ ไปเห็นแล้วก็ไปเก็บมาของอ้ายพี่น้องเอ้ย ของไอ้เมฆ ส่งดึงลงลูก เจ็บขาเด้อ ขาเป็นขาบาดนะ ฮอดขั้นตอนตำเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้
วัตถุดิบตัวเตรียมเรียบร้อย
อันนี้ใส่
เกลือ แป้งนัว
เอา ใส่เกลือแป้งนัว
บ่ใส่ แป้งนัวกับน้ำตาล เว้าผิด
เออ เว้าผิด
เว้าผิด เว้าผิด ต่อมาก็ใส่มะเขือเทศ มื้อนี้เฮาสิใส่มะเขือนำเด้
หมากแตงก็มีนะ
บ่ใส่
โอ้ย รับมาบ่หมดแล้ว กินหมดพอแล้ว จะใส่หมากแตงอีกนะ หลายโพดแล้ว
ซื้อหมากแตงมาบ่ได้กินซ้ำเนาะ ไปแล้ว
ถั่ว เข้า เข้าไป
เอาเครื่องหลายๆ เด้อ มันจึงแซ่บ บักนาวใส่ไปโลดสองหน่วย
โอ้
เฮ็ดก่อนนะ นางไงสิโตสิแพ้เผ็ดโล เอาที่สบายใจ
ข้อยบ่มักใส่เปลือกเด้อ ข้อยใส่แต่น้ำมัน
ตำหมดบ่ฮะ
หมากหุ่งอะ เบิด
กินหมดบ่
หมด
เออ
กินกับไผว่าหมด
กินคนเดียว คันมันแซ่บมันเบิดแม่เอ้ย มันบ่แซ่บนะ ตำน้อยมันก็บ่หมด แม่นบ่ เห็นบักนาวกับน้ำลายแตก
ใส่หมดหั่นแหละ ใส่หมดนะ มันถิ่มลงเลย
บ่ บ่ใส่
อ๋อ
ข้อยบ่มักใส่เปลือก โอ้ย แสบมือเด้
ลีลาหลายแสบมือซะพี่น้องเอ้ย อ่ะ ยวก
ยวกก่อน ยวกก่อน ปลาร้ามา
ปลาแดกหากะซื้อมื้อวานมื้อซืนนี่สิเหลื่อมล่ะ
เอ้ย ข้อยลืมน้ำปลา
แต่เฮือนมักกินตำเด้อพี่น้องเด้อ
ข้อยลืมน้ำปลา น้ำปลาข้อยอยู่ไส
อ้าว มีกะปิพร้อมนะ
บ่ใส่
บ่ใส่
ใส่แต่น้ำปลา บ่ต้องซิม ใส่ไปโลด
แซ่บนัวครัวอีตุ้ยพี่น้อง
บ่ต้องห่วง
แซ่บนัวครัวอีตุ้ย
ไข่มุกนอนบ่แม่
กินบ่ได้นะ
เจ็บแขนว่ะ
อ้าปากก็บ่ได้
โรยเม็ดกระถินลง
ซิม ซิม ซิม
สีสันเป็นตาเค็ม
บ่เค็มหรอก
เป็นตาแซ่บ
พอได้กินคนเดียวค่ะ
แม่จีดเพิ่นว่าบ่อยากพี่น้องเอ้ย ก็เลยพากันมาเฮ็ดคลิปให้แม่เด้อพี่น้องเด้อ
อยากก็ไปกินเลย
เพิ่นไปกินนำเอื้อยเพิ่นล่ะ
ไปสิเอาท้องมาแต่ใส่ๆ ก็ได้
ยังส้มอยู่วะ น้ำตาลอีกวะ
โอ้ ส้มมาเลยตุ้ย
มันแบบนั้นแหละนะ แบบตื่นแต่นอนมาใหม่ๆ นะ กินหมากนาว
ได้บ่ ส้ม น้ำปลาอีกว่ะ น้ำปลาด้วย
จังน้อยหนึ่งเนาะ
ปลาแดกก็ได้
พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
มา มา มา
ลุยเลย
โอ้ย ตำบักหุ่งพี่น้อง พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง แซ่บๆ มา มา มา
แห้งอันนั้นเปียก อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อ สบายดี บาย